แล้วแต่แล้วแต่ดวงคน
อืม
ว่าอันไปนั่งทับปูบอกสามโตนะบอกค่ะนี่
แมนแมน แมนแมน
โอ้เพิ่นไปนั่งแบบไหนขอค่ะสุดนั้น
เพิ่นกับเพิ่นไปนั่งทับเลยเพิ่นบอกว่าจะมานอนนี่
ครับ
ตอนนั้นเฮ็ดกุฏิใกล้ๆโพ้นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมานอนนี่สิสิสิฆ่าให้ตาย
โอ้
เอ่ออาตมาก็เลยว่าฆ่าฆ่าตัวฆ่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันบาปเด้ถ้าเจ้าได้บุญเจ้าต้องบอกเลขไขว่วางสิ
โอ้
อืม
เพิ่นก็เลยบอกเลขงวดนั้นถูกสามตัวตรงๆ
ปูบอกเลย เพิ่นเป็นผีทหารบอกปู
เป็นผีทหารเลย อาจารย์เห็นแล้วที่อาจารย์ปันเห็นแล้วอาจารย์จังจังบอก
เป็นตาย้านแท้
แต่ว่า แต่ว่ามักเหล่าดิ
อืม
อืม
อันมีผู้ใดโชคได้ลาภก็ถวายเหล่าบ่ปูเพิ่นเพิ่นเป็นผี
แม่นเรา แม่นเอาเด้อ
เราให้ไก่โตเป็นคุ้มเป็นผีเนาะเพิ่นละมักไป
เออแม่น เด้อผู้ทหารเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานขออนุญาตบาดค่ำผู้ทหารผู้รักสมรักษาอยู่วัดอยู่บ้านมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภพร้อมกับมีลูกเผิงคันเทียนมีลูกศิษย์ลูกหามาขออนุญาตถ่ายถ้ำเอ่อขันเก่งอีหลีบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาลูกเผิงคันเทียนให้เขาได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้บุญกฐินปีนี้ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาถือเลขถือเบอร์สุคนสุคนขอสามตัวเจ๋งๆบอกให้รู้ดูให้เห็นให้ได้สิบบ้านซาหาบ้านลือกันน่ะลูกหลาน เอฟ ซี เขาก็อยากขออยากได้ฉะนั้นแหละจึงขอพอทหารขั้นได้แล้วบัดนี้อาจะเอาเหล่าไหสองไหไก่สองตัวเอ่ออัน เอฟ ซี ผู้มีโชคหลายเขาก็สิให้หลายดีบ่ดีโอปอก็สิให้เด้อปูเด้อ
ครับผม
เออขอสามตัว
สามตัวตรงจริงๆเลยนะ
เจ๋งๆ เออ บอกให้รู้ดูให้เห็นเด้อพอเด้อให้ออกโลดเจ๋ง
ครับ
อืม
ๆนี่
อ่า
มาเบามากกาวให้เรียบร้อย
ออกสามตัวเด้อหรือว่าสิตรงเลขปูเลขปูสิออกตัวใดค่ะให้ออกในเลขทูบเนาะค่ะเป็นเป็นว่าย่ำเนาะปูเนาะ
เออ เป็นว่าย่ำนะ
โอ้ตะกี้นั่งเต็งบอกเลขเลยบอกปู
นางเต่งเลยตะกี้
ถ้าปูประยานบ่คะ
ย่านก็สิเฮ็ดจังไดล่ะใจดีสู่เสือ
<laughs> ตั้งแต่ปูมาอยู่ใหม่ๆบ่ค่ะ
แม่นมาอยู่ใหม่ๆ
อ่าแสดงว่าเพิ่นแข็งเติบเนาะตั้งแต่มาหาปูในกุฏิเลยพี่น้อง
แม่น
เพิ่นเป็นใส่ชุดทหารมาเลยบ่ค่ะ ความฝันน่ะ
อ่า เพิ่นบ่ได้เป็นส่วนทหารเพิ่นทหารสมัยเก่าแหมใส่โจงกระเบนใส่อั่นใส่กางเกงหมอห้อมนี่บ่กางเกงหมอห้อมซื้อให้เพิ่นนี่
โอ้ไป โอ้ ชุดนักรบเลยอ่ะ
แม่นชุดนักรบ
ใส่ชุดนักรบสมัยเก่า
ปีนมาเบิ่งดูทางใดเลขนี่ บอกให้รู้ดูเห็นกันนะพ่อเอ้ยสิบบันซาหา
ศาลนี่ก็มีที่มาเนาะปู่
มีสีมาดิตะกี้บ่มีสารเพิ่นจ้ะผู้ใดมาขอก็มาปักธูปนี่
อืม
ครับ
บาดนี้ มาขอแล้วก็เลยได้อันเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นได้เด้เพิ่นได้โชค
โอ้ ครับ
ที่เขาเอื้นผีทหารคืออยู่นี่
แมนเอิ้นพี่ทหารพี่ไงทหารก็อยู่นี่ บอกให้รู้ดูเห็นเด้อพอเด้อ
ถ้าถ้าเกิดว่าบ่ได้มาบอกเลขปู่นี่คือบ่ได้ตั้งศาลบ่คะนี่
บ่ว่าอันนี้ บอกง่ายๆเนาะเพิ่นมาขอลงอบต
จ้า อืม
อืม
เพิ่นก็เลยได้ได้เอาสารมาตั้งให้เพิ่น
เพิ่นมาบนบ่จ้า
แมน
โอ้บ่ธรรมดาตัวเนี่ย ได้จากการบนบานศาลกล่าวของญาติโยมตัวนี้
แมน เพิ่นมาขอลงอบตเพิ่นเลยได้
ครับ
พี่ก็ตั้งจิตเอาเด้อได้แต่ก็เจ้าให้ปู่มาแก้
อันนี้คือดาบใช่ไหมครับผมยัง
ดาบดาบ
ให้
เนี่ยครับยังคาใจกับเลขแปดอยู่ครับอาจารย์
อยู่ไส นี่อยู่บ่
มันเป็นลาย
อุ้ยเป็นลายตัว
แปดแปดเนาะ
แปดศูนย์ก็ได้ดี
เออผมเห็นแปดสะดุดตานะครับ
เออ
เอาจริงๆเนี่ยเนาะ
ผีทหาร
บอกให้เห็นเด้ออย่าสัตว์ ขี้โกงเด้อ
คันแม่นจุดธูปจังสี่นี่ก็ออกคือกันติปู
ออกคือกันงวดนั้นออกสามตัว
อืม
เลขธูปเนี่ย
แมน
วิ
แต่ว่าอาจารย์ถือมาคือบ่มี ตัวเลขคือบ่ออก
คือบ่มีตัวเลขละปู
นั่งว่า มีอยู่สีล่างๆเดี๋ยวสิขึ้นไปเอาไม้
อันคือเพิ่นสิให้สองตัวก็จากปูเดี๋ยวถาเบิ่งเพิ่นใหม่เบิดก่อน
อยาก
ครับ
นั่งว่า
เพิ่นอาจสิให้สองตัวย้ำก็ได้ เพราะว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะเนาะ เอามันมาเด้อปูเอ้ยสิออกตัวใดก็ให้มันออกคันสิให้สองตัวก็ให้ออกเลขล่างเด้อปู เอฟ ซี ไปหยิบลอตเตอรี่ก็ให้มันได้ตรงๆ
มันบ่มีสิได้ไปเอาไม้แต่ว่าว่าหันถือมาบ่มีรูปไอ้ไข่ดิ
อืม
ยัน
อืมแบบปู แต่ว่าเพิ่นสิให้สองตัวอัน
ครับ
ไม่ครับ
แนมเบิ่งส่งเนาะ
ตอนนี้
อยากได้สามตัวแหม
โอ้พระอาจารย์อยากได้สามตัวนะฮะ
เดี๋ยวหาแป๊บ
ครับผม
ต้นว่า
ผีบ่
แมน
เอ้า
ขอน้ำโอปอกันโอปอว่ากล้าให้ สองสองสองไหมันสิให้
สองไห
โอ้ถ้าพ่อถูกบ่มีเลขแม่
เออ
โอ
ปู ให้โอปอ
้
ให้โอปอจุด
จุด
คือสองน้ำจันทร์สองไห
เอา
แมน
อืมครับผม
ปูอันเลขบ่มีได้เด้นี่เพิ่นบ่ให้
เพิ่นว่าให้เพิ่นว่าให้เพิ่นให้โอปอให้
ไม่มีเลยครับ โอ
เพิ่นมาบอกอ้วนๆมันสิกล้าให้บ่เพิ่นหวัง
้ โอ้สองไหกล้าให้ครับผม
อัน
อากล้าให้ก็จุด
เอา
โอปอ
มา
ผีทหารให้โอปอเพราะว่าโอปอเป็นทหารเก่าพี่น้อง
มา
เพิ่นเคยเป็นไปเกณฑ์ทหารแต่กี้นะ
แกอยากได้ของแลกเปลี่ยน
เพิ่นได้อยากอยากให้ครูเคยอันนี้ที่สายเดียวกันที่
แมน
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยหุ่นบ่เหลือเท่าคนนะพี่น้อง
โอ้
ว้าเต็มจอไปเลยโอปอเจ้า
เอาครับ มาแบบไหน
เอา
นี่หยังบาด
ที่ไหนเนาะโอ้
บอกเพิ่นตัว
อืมเอา
บอกเพิ่น
อืม เดี๋ยวจะ
ขอเจ๋งๆสามตัว
ขอเจ๋งๆสามตัวนะปู่เด้อ
ที่ให้เราสองไหไก่สองตัว
เรา เราสองไหไก่สองตัว
เออ
แต่ต้องสามตัวด้วยปู่
เออ
ต้องต้องเข้าด้วยนะครับ
บอกให้ลูกเออต้องเข่าพร้อมดิ
อืม ต้องเข้านะครับผม
ตัวไหนก่อน เอาเอาหยังแน่ก่อนค่ะปู
เราสองไห
เอาเราสองไหไก่สองตัว
ไก่สองสอง เออ นอกนั้นสิเป็นยังไห้กะ
นะ ผู้ใดถือแล้วมาแก้บุญน้ำโอปอก็ได้เด้อเราสองไหไก่สองตัว โอปอบุญให้เพราะว่าเลขถูกจูดออกมาบ่มีพ่อโตบ่ที่แรก
อีกอีกอีก เพิ่นดังให้โอปอ
อืมเพิ่นอยากให้โอปอแตะกี้โอปอก็เป็นทหารเก่าเนาะคะ เพิ่นก็เลยอยากให้สายเดียวกัน มาลุ้นว่าเลขโอปอสิออกว่า
ที่อันนี้สิปักปักแต่นั้นเด้อ
หาเลขถูกนะ
ปักกันเลยจับจังสิจับจังสิ ลงไป
เห็นเห็นแปดแปดเห็นอยู่ใส
เนี่ยครับผม
อืม
เอามาดูครับ
อยู่ดาบ
เอาไม่เชื่อมาดูนี่
แปดแปดอยู่ใส
ด้ามมีด อ๋อขึ้นอยู่กับด้ามมีดนะครับ
ดาบดาบ
เออ
ขึ้นอยู่กับด้ามมีดดาบ
อยู่อยู่ด้ามมีด
ครับ
ดามดาบ
ด้ามดาบ
โอ้ดาบ
ด้ามดาบ
แปด <laughs>
แปดแปดตี
แปดแปด
เอาเลขเลขแปดไหมเอา
ถูกถูกครับเลขแปด
โอปอเห็นแปดแปดอยู่ด้าม
เออมามาสะดุดตารูปมาให้ผมจุดแปดแปด
มันตัวใดก็ เห็นคักเลยเห็นมั้ย
เห็นคักเลยครับนี่ชัดเจนเลย
แต่ว่าเลขถูกพระท่านออกดิ
ยังครับ
หาเบี้ยนถูกมัน
อืม
หนึ่งอย่างละ
หนึ่งมาตัวเดียวครับ
เอาแม่ไม่ได้เก็บ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้ามาอยากให้ขออยากให้ออกสมเขาวันนี้เบิ่งกันนะ
นะครับแนวทางตัวเลขนะครับของปู่สายทหารแปดแปดและหนึ่งสองห้านะครับผม ฝนจะมาแล้วนะครับ